เกมเริ่มแล้วครับ อาร์ บี คิวครับมาใหม่ครับตบหนึ่งแหวกมาเองทางขวาแล้วพัวพันครับแม่ยังได้ครับ มาใหม่ครับ บี คิว มองแล้วยิงลูกนี้ยังไงเอ็มเก็บได้ไหมไม่ได้ครับแม่ไม่รู้ตั้งแต่จากประตูครับ เอาละ โยนยาวๆมา ลูกนี้ก็แรงออกหลังไปเลยครับแม่ เลนสั้นครับ บี คิว ครับ แหวกมาเองเลยครับ คนเดียว ให้มาทางซ้าย หลอหลอกอยู่ครับแม่แล้วก็แยกมาได้ครับ Armando ยังไงครับ แม่แต่ทางด้าน บี คิว ก็มาบีบเร็วครับ ตั้งกันใหม่เลยครับ เอาละ บี คิว ตีมาทางขวาแล้วยังได้ยังไง โอ้โหเมนโดครับปั่นป่วนแล้วครับแผงหลังครับระวังครับ แล้วก็ทำออกไปเองครับเป็นทางด้าน บี คิว ครับเป็นฝ่ายได้ทุ่มฮะ ทุ่มมา มองเราให้ครับ ยังไงครับ เน่ แหมแล้วเสียบอลไปเองครับนัดแหวกมาแหวกสับแหวกสับแหวก สับแหวกแล้วให้เอ็มแหวกแล้ว ก็เรียบร้อยไปเลยครับแหมวันนี้ครับ เอ็มคนเดียวสี่เม็ดเลยครับ จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ แม่แล้วผู้เล่นสำรองของ Armando ไม่มีด้วยครับ งานหนักเลยครับ จัดลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับแม่เจ้านัดครับหมายเลขห้าครับ นำมาห่างเป็นห้าประตูต่อศูนย์ครับ
เด็กนี่ไง
เอาละครับดีดมาทางขวาครับ ให้มาลูกนี้ติดกองหลังครับ เป็นลูกเตะมุมบีคิว ไปทิ้งไปก่อนเลยครับ หล่อๆก่อนครับ ให้มาลูกนี้ไม่มีใครเติมเลยครับทางด้าน Armando ครับ โอ้โห แม่เริ่มเหนื่อยแล้วครับตัวสำรองก็ไม่มีครับวันนี้ครับไปไหนก็หมดครับ ไปกันใหม่ครับบีคิวแม่ก็ยังบุกอย่างต่อเนื่องครับไม่ทิ้งลายเลยครับ ทันครับ อย่างได้แต่มุมครับแต่ถ้าบีคิว บอลเล่ลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ อ่ะ ยกยาวๆมาทางขวาก็แรงเกินไปครับผู้รักษาประตูครับแม่ยกมือขอโทษเพื่อนเลยครับ อาทุ่มมาฟรีคิวมาใหม่ครับ มาอีกแล้วครับแล้วเอาเองครับมาแล้วตัดหน้ามาเป็นโด ลูกโยนก็ไม่ดีครับ ยกมายังได้ บีคิว เข้ากลางมานัดครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายปาดเข้ามาแล้วยิงอีกทีก็เซฟครับ แม่มาเป็นชุดเลยครับไม่พักเลยครับบีคิว แหวกแหวกแล้วจับลูกนี้โอ้โห แล้วไม่ปล่อยบอลให้ออกด้วยครับ เปิดอีกทีก็ไม่ดีครับออกหลังไปเลยครับ บี คิว ครับ โยนมา เก็บได้ครับ บี คิว เอครับให้มาขวัญยังได้อยู่ครับ จ่ายมาสั้นแล้วตัดได้ แม่แต่เหลี่ยมอ้าวได้ด้วยครับแล้วยิง ลูกนี้ติดเซฟครับโอ้โห ยังไงครับ เอาแล้วจะสวนกลับด้วยครับ บี คิว ปาดมาแล้วครับ หักมาให้เอฟหัก ลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โหมันเบาไปหน่อยฮะ ถึงสวยครับถึง ถึง แล้วให้เอ็ม ไอ้สั้นๆแล้วยิงสบายสบายไปเลยครับโอ้โห ตั้งใหม่เลยครับอเมนโด เปลี่ยนมาทางขวาครับ ทันด้วยครับ แม่แต่เหลี่ยมดีกว่าครับเจ้าขวัญครับ นัด นัดแหวก ให้เอ็มอีกหนึ่งสองมาแม่ ไม่ตรงครับ เอาละนี่ ให้มาโอ้โหเพื่อนไม่พร้อมครับแม่ น่าเสียดายครับ ระวังกันด้วยครับ เพื่อนของเขาเจ็บป่ะครับมา อ่ะ ตั้งกันใหม่เลยครับ บี คิว เล่นสบายแล้วฮะ โอ้นำห่างไปเยอะเลยครับ หกศูนย์ครับ แล้วมาอีกชุดหนึ่งครับ ไปทิ้งไว้ก่อนครับโอ้โห หาเป็นลูกทุ่มของบีคิว ยังไงฮะ นัด แหวกแหวกแล้ว เปลี่ยนมาทางขวาครับ ขวัญ นัดอีกที อ้าวลั่นครับเตะเสียบอลไปโอ้โหลื่นอีกครับแม่ ยิงโอ้โหติดเซฟครับลูกนี้บินปัดสวยเลยครับ แม่ทำได้ดีครับผู้รักษาประตูจังหวะนี้ครับ ระวังสร้อยด้วยครับผู้รักษาประตูครับ ยัดอีกทีครับปัดได้แล้วยัดไหมแม่ไม่ยัดครับ ยังไง อ่านี่ ไปคนเดียวครับโหลดแยกไปได้ครับ ช่วยกันได้ดีครับ บี คิว ฮะ มาอีกแล้วครับ นัด แหวกแล้วจัดลูกนี้เรียบร้อยไปเลย นำห่างเป็นเจ็ดประตูต่อเม็ดครับเอ้ยเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับ ขออภัยฮะแม่เรื่องเม็ดนี่ชอบครับ อ่ะ เป็นสั้นๆครับ แม่ไปเล่นหน้าเขตโทษไม่ดีครับจะโดนลงโทษเอาครับ ยังไงนั่นแหละฮะท่านผู้ชมโอ้โห แม่เป็นเจ้าขวัญครับ เป็นแปดประตูต่อศูนย์นะ เอามาพักเม็ดนะเป็นโดเอาหน่อยครับ เอาใจช่วยครับดูเพื่อนหน่อยฮะในสนาม ไหวไหมฮะ ไหวนะครับ
DEFCON one Festival. Australia. No guts, no glory.
ล็อกสวยเกี่ยวมา เทคกันใหม่ครับ เปลี่ยนมาทางขวามองแล้วจัดลูกนี้ก็ข้ามคานครับแม่ แล้วบีคิวครับแม่ตอบเกมกันมามีจังหวะจบให้ดูหลายๆลูกเลยครับ ทุ่มเร็วมาเลยครับ ไปแล้ว Armando แล้วยิงลูกนี้ก็เป่าเกินไปครับ ได้ไหม โอ้โหติดเซฟครับ นี่ แม่ลื่นด้วยครับยังไงครับ กลับมาครองเกมได้ครับบีคิวครับ ทะลุมาแล้วครับ แล้วลั่นไปเองแล้วโอ้โห น่าเสียดายครับ นัด ให้มาแล้วยิงกันเรียบร้อยเลยครับ เป็นเก้าประตูต่อศูนย์ครับ นี่ผู้เล่นหลักๆยังมาไม่ครบนะ บี คิว ครับ ก็วันนี้ทางด้าน Armando ครับเพื่อสุขภาพไปก่อนครับ เอาละจ้ะยังได้ครับ มาอีกชุดครับเอาหน่อยครับ Armando ครับวิ่งกลับมาหน่อยครับ ช่วยกันครับแต่ มองแล้วให้ ตีดมา ระวังกันด้วยครับ พุ่งมา มาทางขวาครับเปิดยาวๆมาลูกนี้ครับแหม่ล้นออกข้างไปเลยครับ คู่ต่อไปครับเตรียมตัวได้เลยครับพลังเพื่อนครับพบกับเอกิครับ ตัวรอเลยเลยครับ ล็อกแล้วโอ้โหลูกนี้ครับเสียบไปเฉยเลยครับแม่ สิบประตูต่อศูนย์ครับ พุ่งมาลูกนี้ก็เสียบอลไปครับให้บีคิวครับ สีตาขวัญมองแล้ว ปั่นมาลูกนี้หม่งสกัดได้ครับอาเมนโดครับเป็นเต็มมุมครับ โอ้โหลูกนี้ไม่มีใครครับ มาเองเลยครับ เปลี่ยนมาทางขวาครับ ให้ทางขวาหนึ่งสองมาแล้วล็อก แล้วก็เรียบร้อยเลยครับแม่ช่องเอ็มครับ เป็นสิบเอ็ด ต่อศูนย์ครับ ก็ ต่อบอลได้แล้วครับบีคิวครับไม่ต้องบุกเยอะครับ สมุดผมจดมาเยอะแล้วครับ เต็มไปหมดเลยครับ ไม่เอาหน่อยครับเมนโดครับตัวสำรองไปไหนหมดครับวันนี้ครับ ปกติมาเต็มเลยครับ ยังไงครับ แม่ไป ซัดลูกนี้แหมไม่ตรงกรอบครับ เดี๋ยวดูตั้งแต่จากประตูครับ ลูกฟาวจ้ะ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมไปเลยครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับ จับไม้จับมือกันเล็กน้อยครับแหมวันนี้ครับ บีคิวครับสลบไปเลยครับ สิบเอ็ดลูกครับโอ้โหยิงกันอย่างสุดมันครับ ก็ กลับบ้านไปทำการบ้านด้วยครับ Armando ครับแมตช์ต่อไปครับ ขอขอบคุณเรื่องของทีมด้วยครับ
DEF CON Run Festival. Australia. No guts, no glory.
เบอร์สอง ทีมไทยจะมาเริ่มจากที่เก้าโรงเรียนของเจ้าวุฒิเก เกมเรานะครับ